สมาคมฌกสอสม แจ้งจำนวนเงินและวันจ่ายเงินแก่ทายาทผู้เสียชีวิตในรอบเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็มีข้อมูลจากสมาคมฌกสอสม หรือชื่อเต็มสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ประจำรอบเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ เดือนนี้สมาคมประชุมไปเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็จะรับรองสมาชิกผู้เสียชีวิตระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะจ่ายให้แก่ทายาทโดยประมาณก็คือ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสาม บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ เดือนนี้จะหักเงินต่อศพที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์นะคะทำให้สมาชิกแต่ละคนจะถูกหักเงินเป็นจำนวนเงิน สามร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบสอง สตางค์ค่ะ ซึ่งจะทำการหักในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สมาชิกที่เสียชีวิตระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วนนี้มี เก้าร้อยห้าสิบสอง คนค่ะ ทั้งนี้สมาคมก็จะทำการหักเงินในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันที่เงินค่าป่วยการเข้านะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเงินค่าป่วยการผ่านบัญชีไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือคู่สมรสของอสมนะคะ ก็ให้รีบเอาเงินไปใส่ไว้ก่อนวันที่ สิบห้า นะคะ ถ้าไปใส่ไว้วันที่ สิบห้า อาจจะไม่ทันค่ะ ใส่ไว้ให้เพียงพอเลยนะคะ สำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์ก็จะจ่ายโดยการโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์นะคะ ซึ่งถ้ามีผู้รับเงินสงเคราะห์คนเดียวก็ได้รับคนเดียวก้อนใหญ่เลยนะคะ แต่ถ้ามีหลายคนก็จะถูกแบ่งไปตามนั้นนะคะ อ่า ทั้งนี้ผู้รับเงินสงเคราะห์จะต้องเป็นผู้ที่มีชื่อในใบสมัครของอสมผู้เสียชีวิตนะคะ คนที่ไม่มีชื่อไม่ว่าท่านจะเป็นลูกเป็นหลาน หรือว่าเป็นอะไรกับผู้เสียชีวิตก็ตาม ถ้าไม่มีชื่อระบุก็ไม่มีสิทธิ์รับเงินนี้นะคะ ทั้งนี้สมาคมจะทำการจ่ายครั้งที่หนึ่งตามยอดเงินที่หักได้ และโอนเข้าบัญชีผู้รับเงินสงเคราะห์ที่เอกสารครบภายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จำนวนเงินโดยประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสาม บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ครบตามจำนวนนี้นะคะ ครั้งที่หนึ่งเขาก็จะจ่ายเยอะที่สุดตามจำนวนเงินที่หักได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้สมาคมก็ยังหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่หักได้อยู่นะคะ อ่า ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ